สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของ บอลชัวร์นะครับเอาละครับเกมที่ผมจะหยิบยกมาในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับก็เป็นเกมประเดิมสนามในกลุ่ม E นะครับขอหยิบยกเกมระหว่างแชมป์เก่านะครับทีมอย่างแอลจีเรียครับวันนี้จะเจอกับทีมอย่างเซียร่าลีโอนนะครับความน่าสนใจของเกมคู่นี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากทุกคนกันอีกแล้วนะครับกิจกรรมใหม่ต้อนรับปี 2565 ครับกับ Sport 88S ร่วมลุ้นของรางวัลมากมายครับตลอดทั้งเดือนนี้มูลค่ากว่า 300,000 บาทมีทั้งหมด 30 รางวัลด้วยกันนะครับของรางวัลใหญ่ประจำเดือนนี้คือ Vespa GTS Super ABS เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยครับที่แอดไลน์ Sport 88S อย่ามัวรอช้านะครับไปสนุกกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับทีมอย่างแอลจีเรียนะครับก็เป็นทีมแชมป์เก่านะครับแล้วก็พกสถิติที่ยอดเยี่ยมก่อนเล่นรายการนี้มานะครับ25 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการนะครับปรากฏว่าพวกเขาไม่แพ้กับคู่แข่งเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับในการมาครั้งนี้นะครับก็ต้องการป้องกันแชมป์ให้ได้เลยครับรายชื่อนักเตะในครั้งนี้นะครับที่ส่งมานะครับก็จะมีนักเตะอย่างริยาสมาเรสนะครับซาอิดเบนรามานะครับโซฟิยานเฟกูลี่นะครับอีซามองดี้นะครับรวมไปถึงนักเตะยอดเยี่ยมจากครั้งที่แล้วด้วยนะครับอิสมาเอลเบนนาเซอร์นะครับก็ติดทีมชุดนี้มานะครับก็เรียกได้ว่าตัวผู้เล่นแต่ละคนนี้ก็เล่นอยู่ในระดับท็อปของยุโรปอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับทีมอย่างเซียร่าลีโอนนะครับถือว่าเป็นคู่แข่งที่ไม่แข็งมากนะครับเพราะว่าเซียร่าลีโอนนะครับ9เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการนะครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็การมาเล่นในรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบสุดท้ายนี่คือครั้งที่ 3สำหรับพวกเขานะครับประสบการณ์นี้ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับแล้วก็2ครั้งก่อนหน้านี้ในการมาเล่นรายการนี้ก็ทำได้เพียงแค่รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นนะครับดังนั้นดูจากรายชื่อของผู้เล่นแล้วนะครับดูจากในเรื่องของประสบการณ์ในการลงเล่นรายการนี้ทางฝั่งของแอลจีเรียนี่เหนือกว่าเยอะเลยนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับทีมแชมป์เก่าน่าจะเปิดหัวได้อย่างสวยๆนะครับและจะเป็นการชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปนะครับดังนั้นครับบอลชัวร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่แอลจีเรียไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ